ครับพี่น้อง มาแล้วครับรายการมนต์ครบรถกับมหายศพาเที่ยวครับพี่น้อง มาหอดจอดถึงครับพี่น้อง มื้อนี้มหายศพาพาพี่น้องมาหน้าครับ เอายอขึ้นเป็นที่เรียบร้อย ยังแต่ปลาครับบ่ทันได้เอาขึ้นนะครับบ่ฮู้ว่าสิเอาปลาหยังขึ้นครับพี่น้องระหว่างปลาเข็งกับปลาจิเดิด <laughs> นะครับสองประเภทครับ สิได้ปลาอีหยังก่อนครับไปเบิ่งน้ำกันครับมื้อนี้ลุงหนวดผ้ามวล นะครับปลาจักพาลุยครับมาแล้วมาแล้วครับ มาแล้วมาแล้วนะครับรายการมวลครบโอ้ยปลาดุกครับพี่พี่น้องได้ปลาดุกเลยครับ เพิ่นจับเองครับ
ปลาหมอ
เนอะ อ๋อครับพี่น้อง มาเบิ่งน้ำกันมาหอดจอดถึง <laughs> เอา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 
ลงทุนขึ้นจะแมน
เอา ปลาคอหน่อยครับพี่น้องนี่
ปลาคอตัวน้อย
ปลาคอหน่อยครับปลาคอหน่อยไปไปไปเบิ่งน้ำกันครับ นี่อีกบรรยากาศหนึ่งของ มหายศพาเที่ยว มันนี่พามาเอาปลานี่นี่นี่คือปลาครับพี่น้องผม ปลาพอได้กินมื้อปลาหยัง
ปลาเข็ง
ปลาเข็งหน่อย น้ำลึกมากครับพี่น้อง น้ำลึกหลาย ท่วมหัว <laughs> ท่วมหัวเข่า ท่วมหัว เบิ่งน้ำกันกับบรรยากาศ นะครับพุ่นพุ่นปลาจากเราจับได้อีกแล้ว
แหครับตึกแห
เออ ตึกแหตึกแหว่าสัน นี่เอ้ยเอาเอาเบิ่งน้ำกันครับนั่นเอาอีกแล้วครับ <laughs> ปลากีเดิน ปลาลุยหลุดอีหยังหลุดหลุดหยังปลากีเดินหรือปลาเข็ง
ไม่เข็งครับ
โอ้ย เอา โอ้ย คือบอนี่คือบอ
นำบ่ทันแล้วบ่คอหน่อยตำหูหูนี่นะ
เออ
ปลาย่ามนี่หายาก
เบิ่งน้ำกันเด้เบิ่งปลาเพิ่นได้ปลาแล้วบ่ยังนี่เอ้ยพี่พี่
บ่คือปลาย่ามมัน
อันนี้ปลาตอง
แม่นบ่
หัวปีเลย
ปลาตองก็มีบ่บัด
ไม่ไม่ครับ
นี่ นี่ปลาดุกปลาดุกปลาดุกปลาเข็ง
ขันหัวปีมันหาง่ายปลาย่ามนี่หายาก ก็สิหาเห็นมัน
ปลาดุกบ่ ปลาดุกนี่แหละปนแซ่บ
น้อย
ปลาดุกหน่อย โอ้ยห้อยเหยียบคนเหยียบ เอา มื้อนี้มาจัด
มาพยาบาล
พี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศ บรรยากาศเบานัวหัวมวนครับพี่น้อง
โอ้ยปลาคอหน่อยนี่ละ
เบานัวหัวมวนเอ้ยพี่พี่ พี่
ออกจากแหง
กำแตกออกจากแห มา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 
เงิน
เอ้ยพี่น้องพี่น้อง
ออกจากแห
ออกจากแห แต่ว่าลุงหนวดได้เออเอ้ยมหายศพาเที่ยว เหยียบไม่ครับพี่น้อง เหยียบปลากับไข่แน่อยู่ ออกออกเป็นบ่บางหัน แม่นออกจากแหหรือว่าอยู่ในแห โอ้กำแตกเพิ่นยังมีอยู่เด้อ บ่ได้ตัวนี้มื้อนี้จะบ่กลับพี่น้อง <laughs> เฝ้านัวหัวมวนพี่น้อง
แบบนี้เอาหาได้แบบ
มันออกเบิดแล้วบ่นี่ก็ได้นี่พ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 ี่ขาดเบิดแล้วล่ะคือ ออกบ่นี่ปลาดุกหน่อยครับพี่น้องนี่ นี่ นี่ปลาดุกหน่อย
โอ้
ซ้ำนี่พ่อได้ปนครับพี่น้อง โอ้ยจะมันหน่อยหน่อยคักเนาะ เดือนเมษาพฤษภานี่ใหญ่หน่อยเนาะ
นี่เนาะ
นี่ นี่
เปิดอันดีบ่เนาะ
คันดีกับหวนรถอ่ะ เพราะว่าม่องจะเอาถิ่มอยู่แล้วมันหลายปี มันกรอบมันกรอบมันงอบมันงอบ นี่คือบรรยากาศปลาดุกหน่อยมาเอาอีกเอาอันนั้นมาใส่อีก ลุงหนวด มาเอาเห็นเบิดเดี๋ยวมันจะออกก่อน ใส่มองนะครับพี่น้องผมนี่ใส่มองถือคือกัน นี่ใส่มองใส่มอง มัน ถูกฝุ่นฝุ่นฝุ่นนะเอาพี่ก้อนพี่พี่ก้อน วันนี้มาเอาปลาดุกใส่มองน้ำเดือนสามมันได้บ่พี่น้องได้ครับพี่น้องนี่นี่นี่ครับพี่น้องนี่ นี่
เหลืองอ่ะสองถุงได้ไง
ฮะ เอ้ยพี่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 น้อง พี่
ฟังฟัง
เอ้ยมึน ปลาดุกปลาดุกบ่เป็นปลากดไม่ใช่ปลากดว่า เป็นปลาดุกอ่ะเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องมายศพาเที่ยว พาพี่น้องมาสัมผัสวิถีชีวิตวิถีอีสาน
สองสอนตัวนี้
เออสองสอนคักแล้วสองสอนย่านปลาคอหลุดปานนั้นก็ยังหลุดเอออุ้ยนั่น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  ปลาคอปลาคอ เพิ่นถือไกลมากยังยังมีปลาอยู่ครับพี่น้อง นี่ได้ล่ะลุงหนวด
อือฮึ
เฮ้ยเหลืองอุยหุยเลยพี่น้องเอาเอาอีกเอาอีก เพิ่นลุงหนวดเอ้ย <laughs> ยายเตี่ยบอกว่าให้ได้ปนเด้อได้ปนอีหลีครับพี่น้อง ปนนี่เนาะ
คน
ปนปลาดุกหน่อย แซ่บๆเนาะต้มปนเนาะ
ดูใส่ที่โค้งด้วยเสียว
เฮ้ยคักคักคักอ่ะเบิ่งบรรยากาศน้ำกันครับพี่น้อง มีปลาดุกหน่อยมีปลาเข็ง นี่แต่ว่ากำแตกมือนี่นี่
ที่นี่เหรอ
มีอยู่ครับพี่น้องผม
ออกแห่เหรอ
กำแตกมีอยู่มีอยู่ ป๋าจักไปไหนครับป๋าจัก
ออกเบิดโอ้ยว่าตัว
ปักบ่ เออปักอยู่หันไข่อยู่ รุดบ่
ไม่เลยเนี่ย ไม่ขอผีแท้หรอ
เอาบ่ยังบ่ยัง อ่าอ่าพี่ พี่ปลาดุกพี่น้องพี่
อ
ฟังเสียงปลาดุกไผบ่เคยเห็นปลาดุกบ้านนอกบ้านนาเฮาครับพี่น้องมาเบิ่งกับมหายศพาเที่ยวครับพี่น้อง
ืม
อันนี้คือปลาดุกนี่ เคยเห็นบ่ครับใส่หม้องยามเดือนสามเดือนสี่ครับพี่น้อง ใส่หม้องในสายามเดือนสามเดือนสี่ นะ ลุงหนวดบางหันเพิ่น มันกระโดดปักลุงหนวด ดีนะบนปักแบบ ถากๆเพิ่นบ่ ครับอ้าวมองข่อย มองข่อยไปไล่ตังล่ะลุงหนวด <laughs> เอาเอาขึ้นดิ นี่ปลาเข็ง ปลาเข็ง ปลาเข็ง อ่ะเบิ่งน้ำกันครับนี่ ปลายังมียังมีหลายอยู่ ไม่ยังบัดนี้ปลาจักเห็นยังบัดนี้ สิปลดแหบ่บัดนี้ เอ้า ปลดแหโอ้ยเราได้หลายอีหลีเว้ย ได้หลายอีหลีบ่แม่นได้ปลาพี่น้องได้จอกได้แหแหน่ จอกแหนเต็มอยู่ ผมเอามาปล่อยเด้อจอกแหน <laughs> อย่าถิ่มของผมเด้อ เฮ้ยจอกแหนหลายอีหลีเว้ยนี่ล่ะผล ผลของการเอามาปล่อยหลายก็บ่ค่อยดีนะพี่น้อง นี่เบิ่งบรรยากาศธรรมชาติ มื้อนี้อากาศ เพราะอีสานเฮาอากาศ สองสาม มื้อที่ผ่านมาร้อนครับพี่น้อง สามสิบหก สามสิบเจ็ด ดีนะบ่แตะสี่สิบองศา สามสิบหก สามสิบเจ็ดองศา ร้อนครับพี่น้องมาอยู่ไร่อยู่นากะมีลมพัด นี่มีลมพัดครับนี่ เป็นธรรมชาตินะครับเย็นสบายดี ลุงนวลมาทั้งปีนี้ อ่ะเบิ่งนำกันเบิ่งแบบยาวๆแม่นหยังแม่นหยังบัดนี้นี่ นี่ นี่แม่นหยังนี่นี่ปลาปลาเข็ง <laughs> วันนี้ปลาหมอเยอะ นี่พี่น้อง นี่ปลาหมอปลาหมอ นี่ ลุงหนวดสนุกเอาพุ่นพุ่นปลากีเดือดปลาหมอพุ่นเต็มอยู่ครับพี่น้อง พอได้กิน หลังจากเมื่อคืนนี้ลุงหนวดจัดหนักจัดเต็มว่าซั่น คักว่าซั่น เกือบเอาชีวิตไม่รอด บ่เสือสิงกระทิงแรดพบกับเสือสิงกระทิงแรดว่าซั่น สู้กับเสือเอาตีล่ะพี่น้องสร้างกับสู้เอาตีล่ะครับพี่น้อง ฮะ นี่ นี่ใส่หม้องนี่พี่น้องนี่ใส่หม้อง นี่นี่โอ้ยปลากีเดือดคือดอนแท้
บ่ดอก
ปลากีเดือดคือดอนแท้บ่เอาบ่ปล่อยเพิ่นบ่ปล่อยเพิ่นก็ตายเนี่ย ปล่อยเพิ่นก็ตาย นี่ยายเตี้ยบอกว่าให้ได้ป่นก็เอาปลา ปลาหมอนี่แหละปลาเข็งนี่แหละไปป่น นี่ปลาเข็งปลาเข็งครับพี่น้องผมปลาเข็ง อ่ะจังได
ครับนี่นี่ตัวซ้ำนี่ละ
อิหยังนี่ กำแตกบ่นี่
พอ ยังบ่แตกหรอกซ้ำนี่
นี่ปลาคอครับพี่น้องนี่ปลาคอ
ก็น้อย
ปลาคอ พอได้พอได้พอได้ พอได้พอได้ ปลาเข็งเนาะ ปลาคอปลาเข็งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่ง นี่นี่
โยโยโย
<laughs> อย่าครับอย่า
อยู่ลูกอยู่อยู่ลูกอยู่ดิ
ปลาเข็งก็หลายอยู่ครับพี่น้อง นี่นี่ปลาเข็ง
นี่เขาไปกินด้วยกันน่ะ
นี่ปลาเข็ง
เออนั่นมันก็พ่วงปักมือเขาทำ
ปลาเข็งบ่
แม่นน่ะ
ปลาเข็งหลายนี่นี่นี่ปลาเข็งนี่พี่น้อง ปลาเข็งอ่ะปลาข้อหน่อยที่ผมปล่อยมั้ง ปลาจักปลา ลูกหนวด เห็นมั้ย มาเบิ่งบรรยากาศกันครับนี่ปลาข้อหน่อยปลาข้อหน่อยบ่นี่โอ้กันหน่อยโผดพวกปล่อยซะนั่น ปล่อยปล่อยปล่อยเพิ่นซะ ปล่อยปล่อยปล่อยตัวหน่อยเพิ่นปล่อยเพิ่น หน่อยหลายใช้เบิ่งที่ที่ผมจับบ่ ที่ผมจับ โอ้ย ทำนี่ละอ่ะตัวนี้ใหญ่กับพ่อนี่อยู่แต่ตัวหน่อยมันหันปล่อยเพิ่นเลย
ปล่อยแล้วนี่ดีนี่หมอตาปุ่นนี่เดียวนี่
อืม อ่ะพอได้กินครับพี่น้องมื้อนี้แดดออกพอสมควรแต่ว่าเฮาอยู่ในสามันก็เลยเย็น นี่
ผม
อยู่ในห่มแล้วมีห่มนำ
คุยสับ
โอ้ย
มันสิล่มนี่ละ
อยู่ซื่อ ปล่อยเพิ่นปล่อยนำ เอ้ยระวังเด้อย่างนี่เหยียบบ่แม่นเหยียบหยังนี่ เหยียบปลาเข็ง เพิ่นปักเก่ง เหยียบปลาเข็งคือสิเบิดน่ะคือกำแตกตัวนี้ คือสิมีตัวเดียว
ยานี่ครับแม่นปลาดุก จับขึ้นมาว่านขี่มินเลยเว้ยเลี้ยงอุ้ยหุยอยู่ หมดต้มดนคือ
จักหน่อยดังไฟครับพี่น้องดังไฟจี
ว่านฝรั่งโต
จีปลาเข็งจีปลา คอพ่อได้กินตำบักทั่วข้าวเหนียวแหล้วเท่านั้นล่ะ
เอาไปเข็งไงก็ลูก
เอ๊ะลุงหนวดจังไดเดี๋ยวนี้คือบ่ปากบ่เว้าได้บ่กำแตกบ่ เอาปลาดุกโอ้ย
ลงนี่ละ
อ๋อ
เห็นไหมยัง
อ้าวนี่ครับมหายศพ้นได้แล้วครับนี่
นี่ ครับกำแตกครับพี่น้อง
นั่นกำแตกกำแตกเออมหายศพ้นจับได้
กำแตกกำแตกครับพี่น้องผมนี่นี่เบิ่งกันครับ นี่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 เบิ่ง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 ไป
โอ้ ยตัวแดงจริงเครื่อง
พี่
เฮ้ย
คัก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 
ขากหลายครับ
มันจะไปทางคุณจะบ่
พี่เลยบ่
เบิ่งเบิ่งไป
โอ้ ยตัวแดงจริงเครื่อง
คัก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 
เฮ้ย ขากหลายครับ
หืม
แล้วมันอยู่ในเหียดูเขาจะเป็นไปทางคุณนะวุฒิ ที่ทูทีกันนี่แหละครับตัวนี้ป้า
ย่างย่างย่างเออเอออย่าอย่าอย่า
ขนาดจกเหงือกนี่นี่
กำแตกครับพี่น้องนี่
มาอีกแล้วพี่น้องกำแตกเลย
ไหนไหนไหนโชว์โชว์โชว์สิลุงหนวดโชว์โชว์เฮ้ยคัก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 
เออเอ้ย
ตัวเดียวนะครับพี่น้องนี่
เดี๋ยวใส่ตัวคุณ
กำแตก กว่าที่จับได้จนสะบักสะบอมไป
เดี๋ยวอันนี้
ฮะ
อันนี้ลูกมันครับอันนี้ลูกมัน
แม่นบ่
นั่นเมียเขาเอาไปแล้วอันนี้ลูกมันครับ
เออ
มัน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 
หมานหมานหมาน
มัน มันเดียวมันเดียว
เอ้ยพี่น้อง เว้าหัวนัวมวนเว้านัวหัวมวนครับพี่น้อง อย่าว่ากันพี่น้อง
ปลากระยงโผล่กระยงด้วยปลากระจกแดงเว้ย
อย่าว่ากันโอ้ยเป็นตาเสียวแท้เป็นตา ฮะเว้าหัว
จับตังจับตังเอาทำ
ครับผมเอาของท่านี่ครับ
เว้านัวหัวมวน
เออตังยังสิละนี่
ท่านี่ผม ครับผม
เออ
มันยังหัวกวางเนาะ
เว้านัวหัวมวนครับพี่น้องนี่
บอกฟองครับ
ใส่โชว์โชว์โชว์
เออ
พูด
เบิ่งครับพี่น้อง
ครับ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 คัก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 อ่ะเบิ่งนำกันครับพี่น้อง ลากอีเฮ้ามองเก้านั่นล่ะ